สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ วันนี้ก็นอน ในห้องทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็บ่ายนิดๆก็ออกมานะคะ ว่าจะมาเล่นน้ำนะคะ อันนี้เป็น การเล่นน้ำทะเลครั้งแรกนะคะ ทุกคนที่มาที่นี่นะคะ หลังจากที่มาได้ห้าวันนะคะ วันนี้ก็ได้เลิกที่มาเล่นทะเลแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตรงนั้นมี นวดแผนไทยด้วยนะคะ อ่าราคาชั่วโมงก็เจ็ดสิบดอลลาร์นะคะเจ็ดสิบเจ็ดสาม How much in Thai baht? ประมาณสองพันสี่นะคะต่อชั่วโมง อืม I want to know how much is ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเล่นน้ำเหนื่อยแล้วนะคะ ก็เลยมี plan ที่จะไปกินเนื้อย่างเกาหลีนะคะ Korea Barbecue นะคะ เดี๋ยว อ่าตอนนี้หิวมากเลยค่ะ แล้วก็ เราก็โทรให้แท็กซี่มารับนะคะ แล้วก็ตอนนี้มารับแล้วเดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะคะว่าบุฟเฟ่ของบุฟเฟ่บุฟเฟ่อาหารเกาหลี Korea Barbecue ของที่นี่จะเป็นยังไงนะคะทุกคน ตอนนี้หิวมากเลยค่ะโอเคค่ะทุกคน นั่งรถมาแล้วก็เปลี่ยนใจนะคะ ตอนนี้ไม่ไป ร้านเนื้อย่างเกาหลีแล้วนะคะ แต่ว่าไปกินร้านอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านอาหารไทยจะเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงร้านอาหารไทยแล้วนะคะ เดี๋ยว โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะทุกคน นี่เราสั่งส้มตำนะคะ กับยำวุ้นเส้นไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน หิว คิดถึงบ้านแล้ว คนข้าวเกรียบกุ้งค่ะ ทุกคนไก่สเต็กค่ะ อุ้ยน่ากินอ่ะ อืม อืม อร่อยค่ะ
You make this at home?
ทุกคนเผ็ดๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ารสชาติดีเลยค่ะ
Let me find out for sure.
ไก่สเต็กนะคะ สี่ชิ้นนะคะทุกคน หนึ่ง ร้อยห้าสิบ
Where's the
เปโซค่ะ โอเคค่ะ ไก่สเต็กเมื่อกี้นะคะทุกคน สี่ชิ้นนะคะ สี่ไม้ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า เปโซนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เปโซก็ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวขอคิดก่อนค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เปโซก็ สิบ เหรียญนะคะทุกคน อร่อยค่ะ รสชาติก็จะเผ็ดๆนิดนึงนะคะ
Take it.
เอ่อ ทุกคนส้มตำนะคะ ส้มตำกุ้งนะ เป็นส้มตำไทยหรือเปล่าคะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ ทุกคนทุกคนคะ ส้มตำจานนี้นะคะ สองร้อยสี่สิบห้า เปโซนะคะ ราคาก็เอ่ออยู่ที่ สิบห้า เหรียญนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวลองชิมกันค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะ เป็นส้มตำไทยค่ะ อืม อร่อย <laughs> หายคิดถึงบ้านเลยค่ะทุกคน ผัดไทยค่ะ นี่ยำวุ้นเส้นค่ะ ผัดไทยเป็นของสามีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมยำวุ้นเส้นกันค่ะ ยำวุ้นเส้นกุ้งนะคะทุกคน
What salad is that?
หืม
What salad is that?
เอ่อ glass noodle.
What?
Glass noodle. Glass noodle.
You gonna Is my wife hungry?
Yeah. คนตอนนี้อิ่มแล้วนะคะ นี่ร้านนะคะโบไทยอยู่ตรงมายาเดคาเมนนะคะทุกคนเป็น downtown ค่ะ โอเค ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยค่ะทำให้หายคิดถึงบ้านไปได้นะคะ ส้มตำตำไทยอร่อยมากทุกคนแต่ว่ายำวุ้นเส้นจะจืดๆนิดนึงค่ะ ส่วนไก่สเต็ก อืม อร่อยเขาเติมเผ็ดนิดนึงนะคะทำให้รู้สึกรสชาติมันมันจัดจ้านขึ้นมาหน่อยนะคะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยเมืองไทยเขาจะไม่ใส่พริกใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เม็กซิโกทุกอย่างเป็นมีพริกนะคะทุกคน แล้วก็ผัดไทยผัดไทยอร่อยค่ะ สามีสั่งผัดไทยแล้วก็รสชิมนิดหน่อยค่ะ อร่อยค่ะทุกคน ถือว่าผ่านนะคะ ร้านนี้นะโปไทยนะคะ ถ้าใครมามายาเดอคาเมนนะคะ ลอง มาร้านนี้ดูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราอิ่มแล้วนะคะ ทุกคนก็จะไปเดินตลาดนะคะ นิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วก็กลับโรงแรมพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้ เรามี plan ที่จะไปดู fight นะคะ ชกมวยนะคะ ทุกคนที่ทูลูมค่ะ <laughs> มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ตอนนี้กำลังเดินไปตลาดค่ะ ตลาดก็ใกล้ๆค่ะ ไม่ไม่ไกลนะ เป็นตลาดที่เรามาเมื่อวันก่อนนะคะ มาซื้อเสื้อยืด โอเค Walking Street ที่เรามาเดินวันก่อน
In the roundabout line.
โอเคค่ะทุกคนดู เราได้อันนี้มานะคะ ในราคา สามร้อย เปโซนะคะ แล้วก็ต่างหู หนึ่งร้อยห้าสิบ เปโซนะคะ ทุกคน ดูสิคะ ทุกคนคะ Walking Street นะคะ พอตอนค่ำๆนะคะ มันก็จะคนละอารมณ์กับตอน อ่าช่วงบ่ายที่เราเคยมาดูเดินดูเมื่อวันก่อนนะคะ เพราะว่า ก็จะมีร้านขายที่แบบแบกกับดินมาขายนะคะ เห็นไหมคะ นี่ร้านแบกกับดินมาขาย เพราะว่าตอนเมื่อ เมื่อวันก่อนไม่เห็นนะคะ นี่ชอบมากเลยค่ะ สวยไหมคะ ชอบมากเลย ได้มาแล้ว ทุกคนมี มะพร้าวด้วยค่ะ ใช่ไหม มะพร้าว ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดน่าจะข้าวโพดย่างเนย มีขายมะม่วงด้วยค่ะ อือหือ ทุกคนข้างหน้าจะเป็นทะเลนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ โอเคค่ะทุกคนทะเลนะคะ มายาเดคาเมนนะคะทุกคน Sunset Beach ทุกคนคะเห็นไกลๆนู่นไหมคะ เรือ จะเข้ามาเทียบท่านะคะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับแล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ ไม่ ไม่ลงไปเดินชายหาดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้า สำหรับชายหาดมานะคะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เดินเหนื่อยแล้วนะคะ แล้วก็เราเรียกแท็กเราเรียกแท็กซี่แล้วเราประมาณสามสิบนาทีนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เดินสนุกดีค่ะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มีของขายเยอะกว่าตอนกลางวันนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากที่จะมาเดินนะคะ ใครที่มาเที่ยวเม็กซิโกก็อย่าลืมนะคะฟายาเดอคาเมนนะคะ ทุกคนมีชายหาดด้วยนะคะ เราเพิ่งจะรู้วันนี้เองนะคะ ว่ามีชายหาดแล้วก็อาหารนะคะ ก็มีร้านอาหารไทยมีร้านอาหารเม็กซิกันนะคะ เลือกเอาเลือกชิมได้เลยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมช่อง อาร์ เอ็ม ดี นะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ